มะขามดกดกพี่น้องพากันเข้ามาในบ้านก็เลยตรวจสอบเบิ่งกับป้า
เฮ้ย
เห็นหมากมันมนๆแล้วว่าเฮิมแล้วบ่ข่อยนะว่าเฮิมว้ายป้าพอดีกินแซ่บ อุ้ยมันมีหมากสุกแล้ว อุ้ยนี่เจ้า
มันโตสิสิ
น่ะเห็นบ่โอ้ยพอดี อู้นี่ได้กินแซ่บเลย ป้าปอกลูกป้าหมากนี่ นี่ หวานได้นี่พี่น้อง ข่อยว่าแล้วมันมนๆป้านะว่า <laughs> ป้านะว่ายัง
น่ะมันทัดชุกเกินเนาะ น่ะ มันบ่ได้เน่าเนาะแต่เก่ามันตกเน่า
นี่ นี่ ถือใจไม่ยายรุ่นแล้วนี่ ชิมดู แซ่บไหม
มันก็ว่า
เพราะมันพอดีกินเนาะต้นนี้นะ แล้วมันก็ว่า ไป เดี๋ยวสิเอาใหม่มาไว้ก่อน สุกเรียบร้อยพี่น้องมันกำลังเริ่มสุกเนาะเดี๋ยวเราสิพาเขามาเก็บบักขามมื้อน่ะ สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้าเด้อทุกคนหลังจากที่เฮามาถางก่อไผ่ได้ประมาณ 4-5 มื้อเลยแหล้วเนาะ มื้อนี้ก็เลยพากันเขามาจอบกับป้าพี่น้อง มาถางใส่น้ำหมอกเพราะช่วงที่ซ้อนมาถางนะคือน้ำหมอกลงแห้งเด้ มาจอบเบิ่งว่าออกจากหนอกจากแหนงแล้วนี่นะถางจนแปลนจังปังให้จากที่มันหกโคกนะเจ้าแนมไป ทุกอย่างอันปิวเข้ามาเด้อเนาะเงินบ่ทันได้เข้ามาทำความสะอาด มื้อนะเขามาแต่ว่ามันเฮ็ดบ่ทันได้แล้วเลยทั่วป๊อดโธ่ จูเจ้า แหนงมันแตกแล้วจ้าพุ่นเห็นบ่
เออ
นี่แหนงหน่อไม้
พอเรือมึงเดี๋ยว
ผู้ นี่เป็นจะได้บัดนี้
แม่งน้ำหมอกเนาะ
ป๊าด ป้า <laughs> พี่น้องบ่แม่นบ่เคยเห็นหน่อไม้เด้อโอ้ มีแต่แหนงใหญ่ๆมึงเนี่ยผู้มึงได้นำหมอกนะจนมันเปียกแท้บ่ได้มีผู้ใดหดมันได้นี่นะ
ว่าหาทางนั่นนี่แหละมัน
คักอีหลี
ลง
เพราะว่าเฮาทางแหละ หมอกมันก็ลงได้ถึกลำมันหั่นเด้ โอ้ยกล่องก็บ่อยากโฟกัสนี่ ป้อนแหนงพวมยาวเลย หาสี่หามือได้นี่นะ โอ้โห ปาดเวลาอันหน่อไม้มันเกิดเลยนะมันย่อยลงนะพี่น้องจนเปียกเบิดตามลำมันนะเนาะ ผู้ ปอด จากที่มือมาทางนะบอกคิดว่าจากมันสิออกในใจเด้พี่ เบิ่ง ฮู้คักอลีจ้ะ เห็นผลละเด้อมาทางมือนะ
หักแนวใช่บ่
ฮักก่อนนะฮักจำๆรถ
มันจะเตะ
ให้มันแตก
อะไรบ่ ฉันก็เอา
เอาเลยนะเพราะว่าจำเพื่อเขามาเลย มันสิอันนั้นเบิด มาผัดกระเทินได้บัดนะ เอาเลย หน่อไม้นี่มันอ่อนแกงแซ่บพี่น้องผัดถึกน้ำหมอกอีกเบิ่งแน่ผู้น้ำหมอกค่ะ
ตัวนอนกะบ่
บ่เอาก็ได้เอา ว่าแต่ทางเนาะคันเฮาดูทางนะมันแห้งออกได้กะเจ้าว่าเฮ็ด
แม่น
แม่ผู้ แต่ว่าเฮาตัดจำๆพี่น้องมันสิได้แตกในตามันเนาะ
แม่น ห้องเขาผู้ขายได้เขาตัดตลอด
หาอยู่หากินจ้าสำบาย
เนี่ย
เดี๋ยวนี้บ่ได้ไปหาอยู่ไกล
ตัดตัวน้อยก็ตัดเลย
แน่ <laughs> หน่อไม้ปลูกไว้เนาะระวังเด้อจับมันดีๆนะ ถึงบ่บ่มาปีนทางเพชรบ่
มันอยู่ข้างนั้นตรง
ภาคแล้วนะอันนั้น สะอ่อนแหนงหน่อไม้เด้ นี่ <laughs> ระวังลักผ้าโงอยเด้อ
มันสิพาไปดิ
ป้าตัดอยู่หลุมมันผิดเด้อปะหลุมอีกก็ได้
มันคือ เหงานะตาจะสิเละ โอ้
แน่หับบ่ทันจับว่าสิมาหับ
เขาก็บ่สิหับได้อยู่ได้ เปิด ตู้ฉันตัวเหนียวบ่ ตู้ฉันตัว
เอาเลยนะ สันเทิงน่ะเอาโลดเขาว่า สิว่าแนวมักก็แม่นเนาะ หน้าแล้งอาหารบ้านเฮาก็แกงหน่อไม้นี่แหละจ้า แลงๆมาพี่น้องอันถ้าซ้ำนี่แล้วเขาใหม่ๆนี่ก็เจ้าขายโลละ50 บาท แลงๆไปนะโลละ80 บาทคุณมันอึดนะ อึดผัดคนมันผัดอยากเนาะก็ซื้อ เบิ่งพวมมันพวมแตก แล้วเบิ่งมันพวมแตกนะจุเจ้า โถนี่ อันนี้หน่อยแน่ๆมันนี่มันออกแบบบอนเฮาฮักแนงมันหั่นนะ ป้าโถ ป้าละบืนเต็มที่ คันมันออกพร้อมกันยังว่ามันสิหลายหอบนี่สิบ่ปานใดเนาะเพราะว่ามันเป็นหอบทางใหม่พี่น้องอันเดี๋ยวรอรุ่น อาทิตย์หน้าเนาะ เพราะว่าพวกอันสันๆมันนะ มันพวมแตก
มีคนขับ
แต่พวกนั้นนะมันแตกตั้งแต่ตอนเฮาถาง มันก็เลยยาวนี่เห็นบ่
ทางงานได้บ่
อย่าว่าเด้อ ขึ้นแล้วลงบ่ได้ <laughs> อีโธ่ คนบักใหญ่พี่น้องปีนกอหน่อไม้ ถางแล้วก็คือแน่เลยบัดนี้ แป๋นจังปาง คักอีหลี น้ำหมอกช่วงนี้ลงแฮงบักคัก เรือลำน่ะเอาไว้เฮ็ดแม่มัน คักอีหลี เดี๋ยวมาส่อมเบิ่งพี่น้อง คือสิได้อันพอแกงประมาณถ้วยหนึ่งนี่แหละ พอดีแซ่บ บ่ต้องแกงหลายดอก ว่างหั้นน่ะ โอ้ ป๊าดโถ บักพร้าว ดกดก มื้อนี้อีพ่อก็ออกไปแซงหนึ่ง โอ้ย พี่น้อง หน่อไม้ คันเฮาบ่อันสิไว้มาหาอาทิตย์หน้า เพราะมันยาวโพดเนาะ
แม่น
มันกะเทินเฮาสิซ่อมแล้วก็ออกนะ หน่อไม้กอเดียวกินอยู่เบิดปีพี่น้อง เบิดแล้งเบิดฝนก็ว่าได้เนาะ มันก็พอได้แกงเลยเนี่ย เฮาก็เอาไปเหมือใส่เฮ็ดหูหนอกหูหนู ขออนุญาตกินข้าวกับจ้ำดองปูได้เดี๋ยวนี้นะ
บ่ทันได้กิน กำลังว่าสิปั้น
จนพัน บ่ทันได้กินข้าวเช้าคือกันแหละ ตื่นแล้วก็พากันมา อยากกินข้าวกับจี้กะปู
อ๋อ ก็เดี๋ยวมากินแล้วนะ
ได้พอดี อ้อ เจ้า นี่ เดี๋ยวเราสิไปหาหักปีออกไปเลยก่อน
หักแล้วเด้อ
ยอดผักตำลิง บ่ได้มีแต่หน่อไม้เด้อทุกคนเนาะ บ้านซอนหั้น อีแม่ลาวปลูกยานางไว้พร้อม เพราะว่าอยู่บ้านเฮานะ เขาเจ้าแกง โอ้ย ยานางใส่ แกงหน่อไม้ใส่ยานางเนาะ ใส่ข้าวเบือ หาหน่อไม้แล้วก็เก็บยานางออกพร้อม โอ้โหย โอ้ ใบงามอีหลีพี่น้อง ปลูกตั้งแต่อยู่บ้านพุ่นเลยนี่ บัดเฮาปลูกถิ่มปลูกป่าไว้แล้วนี่ผัดงาม พี่น้อง โอ้โห เก็บยานางออกพี่น้องผู้ ว้าว มีเฮาทำมันอีกำ
ไม่ใช่
เด้นะในเรื่องนะบะ
ยังทำยัง
ทำมันน่ะเด้
อ๋อ
ดนๆเขามาจอบก็พอได้เก็บอยู่จ้า มักแต่แห่ก็จนมันหาว มันเป็นก้อนหมูเนาะเพราะว่าปลูกไว้ป้าโถปะ เจ้าเบิ่งอันยอดที่มันไปทางนางในมือเจ้านะ เดี๋ยวนะ
นั่นนะ
อันนี้คือหำมันอีกำเดี๋ยวพี่น้องหัวมันนะซุ่มเฮาคูดกับอีแม่อันที่อยู่หน้าในหักใหม่น่ะเนาะ หำมันคือว่าแซ่บแซ่บตะกี้นะบัดปลูกไว้แล้วบ่อยาก
ไม่ใช่ นั่นนี่นะบ
มีปีกกล้วยพอ บาทเดียว <laughs> ตกเลย อันนี้หัวที่สองเด้อจุเจ้า
ไม่ใช่คน
มือเดียว เสียมอรหันต์
มือเดียวก็ยังซับได้เฉย
ป๊าดเครือกล้วยนะเบิ้ง จะแม่นว่าบ่แม่น มีอยู่สองหวี
วีเดียวนั่นแล้ววีตัวนั้นบ่ตื่นเนาะ
เอ้ยพี่น้องกล้วยโหลด ตัวนี้ก็คือกันเดี๋ยวนี้นะเบิ้ง
ตัวนี้ก็คือกันเนาะ
กล้วยก็ได้ เป็นแต่เอาปีไปกินแล้วล่ะแท้ๆบ่ได้ใหญ่เลยเตะดอกต้นก็คืออย่างว่าธรรมดาบ้านเมืองอยู่ โอ้ย หน้าบ้านกะเขาบ่ได้สนด้วยว่าเจ้าหดบ่หด เขาแล่นสิ่งอย่างเดียวโอ้โธ่ น้ำก็ทน ไปซ้ายนะเดช ป้าโธ่ หดจักพอจักมือจักเว้นหรือบ่นี่นะโอ้ย
น้ำไม่แห้งเลยวันนี้
น้ำเนาะ
ตื่นสวย <laughs>
บ้านเฮาก็ยังสิแหล้วพี่น้อง
โอเป็นตาอยู่เด้ให้ว่าบ้านนอกเป็นตาอยู่
คันบ้านนอกที่มีถนนคอนกรีตหรือว่าทางหยอกทางหยางก็เป็นตาคิดฮอดเป็นตาอยู่อยู่
บ้านนอกบ้านข่อยนะบ่เป็นตาอยู่
ที่จริงนะมันเป็นตาอยู่อยู่ดอกถ้าอย่างอื่นน่ะแต่ว่าฝุ่นนี่บ่ได้บ่เป็นตาอยู่
อยู่บ่ได้อีหลีพุ่น
ปอดแดงบ่ได้บ่จ๊ะ
ปวด มันเบิดเลย
อยู่ไทยยังว่า PM 2.6.5 จักอันนี้จักสิว่าจักจุด
พันล้านหลายล้านหลายโอ้บ่อยากเว้าแล้ว เทียบไม่ได้เลย
เขาเห็นเฮาโหดอันนี้เขากายมาเขาก็บ่ได้ค่อยเด้
ขี่ผ่านไปเลย
เออ ไผนี่ เขามาเอามาขายเหรอ ไผวะ เฮ็ดสปริงเกอร์ไว้เปิดเบิดมื้อเบิดเว็น
เปลืองน้ำ
แล้วซุมเจ้าสังเกตเบิ่งใบไม้ที่มันบ่เคยได้ถูกล้างถูกส่วยเนาะ
ไปแล้วก็ไม่
คืออันนี้มันเพิ่งเริ่มต้นเดะนี่นะ ยังทันได้
มันก็เบิดหนาฝนมา2
แล้งคัก
เดือน
เนาะ ขนาดทั้งกาธันวาและต่อไปกว่าสีลงนานะซุมเจ้าเอ้ยบ่ได้มีสีเขียว เนาะ เบิ่ง ลักฮงลักหัวนี่เป็นสีแดงเบิดพู้ ว่าแม่นเฮ็ดอันนั้นไว้เลย บอกแล้วว่าบ้านเฮามันแล้งก็แบบนี้แหละ
ยังฝนก็ไปบ่ได้ฟ้าสิตก
หลายคนก็บอกว่าเออคือบ่เฮ็ดคอนกอกคอนกรีต ก็อยากเฮ็ดอยู่นั่นแหละพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ้านเฮานะมันเป็นรถแก่หินแก่ทรายเขาเจ้าผ่าน
รถบรรทุก
แล้วมันรถบรรทุกผ่านแล้วมันสิบ่แตกมุ่นเบิดบ่มื้อหนึ่งเขาผัดบ่ได้เที่ยวรอบเดียวเนาะมันก็ ด้วยหลายๆอย่างอะ ที่จริงถ้ามีคอนกรีตมันก็สิโอเคอยู่ คันเฮ็ดก็มีแต่แบบประชาชนเก็บเงินเฮ็ดเองเลย ไม่น่าอยู่ นางก็เปิดร้านยามมื้อเช้า บรรยากาศบ้านนอกคอกนาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อทุกคน สบายดี